สวัสดีครับพี่ๆวันนี้มาพบกับต้อมดื้อ Channel นะครับวันนี้ต้อมก็มาพามาดูแปลงนะครับหลังจากที่ต้อมหว่านปุ๋ยในชุดแรกไปแล้วก็คือตอนนี้ข้าว 18 วันแล้วครับเมื่อวานต้อมหว่านปุ๋ย 17 วันหว่านปุ๋ยได้เลยนะครับสำหรับ ข้าวที่มีอายุประมาณ 100 วันนะครับแต่ถ้าอายุข้าวไม่ถึง 100 วันนะครับอย่างตอง8เนี่ยจะอยู่ที่ 75-80 วันหรือ 85 วันเนี่ยต้อมจะหว่าน 13 วันหว่านแล้วนะครับหรือ 15 วันนี้ก็หว่านละนะครับอยู่ดูที่ข้าวเราเป็นหลักนะครับ ทีนี้มีพี่ๆได้สอบถามเข้ามานะครับว่าเกี่ยวกับเรื่องของ การทำข้าวใต้น้ำเนี่ยมันดียังไงนะครับมันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับคือข้าวใต้น้ำเนี่ยต้องบอกก่อนคือ1เป็นการที่เราหว่านข้าวแล้วฉีดคุมเลนนะครับแล้วอัดน้ำเลยอัดน้ำก็คือว่าอัดน้ำ5-6 วันนี้อัดน้ำเลยอย่างของต้อมเนี่ยที่ต้อมทำคลิปเนี่ยครับ ต้อมหว่านวันที่ 1วันที่ 5วันที่ 6วันที่6เนี่ยครับต้อมอัดน้ำแล้วก็คือหว่านเสร็จ หลังจากหว่านเสร็จได้ประมาณ 2-3 วันก็ฉีดคุมเลนนะครับแล้วต้อมไม่ได้ฉีดคุมค่าด้วยนะครับต้อมอัดน้ำเลยปัญหาก็คือว่าถ้าเราอัดน้ำเร็ว ขี้ตะไคร่ตะไคร่น้ำนะครับตะไคร่น้ำจะเยอะทีเนี้ยถ้าตะไคร่น้ำเยอะเนี่ย เวลาข้าวน้อยครับข้าวน้อยเนี่ยเขาจะทับต้นข้าวแล้วก็บางทีถ้าเป็นเยอะๆเนี่ยอาจจะทำให้ข้าวตรงนั้นเน่าหรือยุบไปเลยนะครับแล้วยิ่งแดดแรงๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นง่ายนะครับของต้อมก็เป็นเยอะเหมือนกันนะทางนู้นอ่ะอันแปลงใหญ่ แต่ปัญหาก็คือว่าถ้าเราอัดน้ำไม่ถึงหรือเราทำข้าวใต้น้ำเนี่ย ถ้าเราอัดน้ำไม่ถึงเนี่ย หญ้าเขาจะขึ้นอีกเพราะเราไม่ได้ฉีดคุมค่า อันนี้แหละคือปัญหาแล้วอีกหนึ่งอย่างก็คือว่าถ้าเราทำข้าวใต้น้ำเนี่ยเราอัดน้ำเร็วถูกไหมครับ หอยครับหอยเชอรี่เนี่ย เราต้องกำจัดเอาให้อยู่นะครับคิดว่าไม่มีหอยนะเราถึงจะทำได้นะครับอย่างของต้อมถามว่ามีไหมมีกินริมๆนู้นครับ ที่เป็นโม่งๆเนี่ย กินครับเราก็มาซ่อมเอานะครับแต่ปัญหาคือว่า ถ้าเราทำแล้วมีหอยเยอะนะครับมันจะทำให้ข้าวเราเสียหายนะครับคือแถวบ้านต้อมอ่ะเขาไม่ค่อยนิยมทำกันมีต้อมนี่แหละทำเพราะว่าแถวบ้านต้อมอ่ะคนเฒ่าคนแก่เขาก็จะฉีดคุมค่าในช่วง10วัน นะครับแล้วเขาก็จะมาอัดน้ำ12วันอะไรประมาณนี้ข้าวก็จะยาวแล้วนะครับแต่ของต้อมมาอัดน้ำ6วันเลยคือครึ่งๆเลยต้อมอัดน้ำเลยนะครับมีทั้งข้อดีก็คือว่า อย่างข้อเสียไปแล้วเนาะข้อดีคือข้าวเขาจะโตเร็วเขาจะพุ่งหนีน้ำนะครับแล้วหนึ่งอย่างคือค่าใช้จ่ายในเรื่องของการฉีดคุมค่าจะไม่มี นะครับหว่านยาเก็บต้อมก็ไม่เคยหว่านนะครับดูจากในรูปแล้วเนี่ยไม่มีหญ้านะครับไม่มีนะครับต้อมก็จะคุมระดับน้ำไว้แต่หลังจากที่ต้อมหว่านปุ๋ยไปเนี่ยต้อมรอบแรกเนี่ย17-18 วันเนี่ยต้อมอาจจะปล่อยน้ำให้เขาเหลือน้อยที่สุดเพราะว่าตะไคร่น้ำมีให้เขาแห้งบ้างนะครับให้เขาแห้งบ้างแห้งเสร็จแล้วเราค่อยเติมใหม่ถ้าเรามองดูแล้วเดินดูแล้วหญ้าไม่มีขึ้นโอเคครับแต่ถ้ามีหญ้าเริ่มขึ้นเราต้องรีบอัดน้ำนะครับต้องรีบอัดน้ำอย่างด่วนนะครับมันก็มีข้อดีทั้งข้อดีและข้อเสียในการทำข้าวใต้น้ำนะครับก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่พี่ๆน้องๆได้สอบถามต้อมเข้ามาว่าทำยังไงนะครับทำดีไหมนะครับก็ทำดีครับข้าวมันต้อมก็ไม่แน่ใจนะว่าทำได้ทุกพันธุ์หรือเปล่าแต่ก็น่าจะได้ทุกพันธุ์แต่ ข้าวอายุน้อยอ่ะข้าวที่โตเร็วๆอ่ะ ข้าวเปลือกบางโตเร็วๆอ่ะต้อมว่าทำดีกว่า นะครับอย่างตอง8นะครับเนี่ยอย่างของต้อมอาล่างก็337ซีซีเนียนะครับแล้วก็ตอง1หอมฟุ้งหอม98ต้อมก็ทำหมดเลยเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะที่ต้อมมองๆนะครับคือปัญหาคือเรื่องหอยอย่างเดียวนะครับเรื่องหอยนะครับแล้วเอาน้ำให้อยู่อย่างเดียวนะครับข้าวใต้น้ำคือตอนนี้มาแรงนะครับมีคนถามเยอะนะครับว่าทำดีจริงไหมบางเจ้าก็บอกทำไม่ดีต้นข้าวจะเลียว ต้นข้าวแรกๆยังไงก็เลียวครับเพราะเขาต้องพุ่งหนีน้ำถ้าเราจะเอาทำข้าวใต้น้ำนะครับ แต่ถ้าเราไม่ทำข้าวใต้น้ำเอาเป็นฉีดคุมค่าในช่วง10วันแล้วเราก็อัดน้ำ12วันอย่างนั้นถามว่าได้ไหมได้ครับแต่ต้องฉีดยาถึง2ครั้งบางเจ้าต้องฉีด2ครั้งคุมเลนพร้อมคุมค่านะครับคุมเลนในช่วง 2-3 วันต้องฉีดรอบหนึ่งแล้วก็มาฉีดช่วง10วันอีกรอบหนึ่งมันก็จะมีค่าใช้จ่ายตรงนั้นแต่ถ้าไม่ฉีดคุมเลนแล้วมาฉีดคุมค่าทีเดียวเนี่ยได้ไหม ก็ได้ครับแต่จะเก็บหมดหรือเปล่าหญ้าเพราะเผลอจะหลุดอีกหลุดแล้วเราต้องมาเก็บในช่วงฉีดยาเก็บอีกข้าวก็จะอ่านอันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับที่ต้อมทำนาแล้วชอบอัดน้ำเร็วหรือเขาเรียกอย่างว่าทำข้าวใต้น้ำเนี่ยมันดีอย่างไงดีอย่างนี้ครับแล้วการใส่ปุ๋ยในรอบแรกเนี่ย ถ้าถามต้อมนะครับสมัยก่อนต้อมไม่เคยใส่ในช่วง10กว่าวันต้อมจะใส่25วัน1รอบแล้วก็มาใส่55-60วันหรือข้าวเริ่มต้นกลมแค่2รอบนะครับแต่ในฤดูกาลที่เราทำนาบ่อยจนเกินไป นะครับธาตุอาหารในดินไม่ค่อยพอนะครับดังนั้นเราต้องเติมก็คือเราก็ต้องขยับปุ๋ยให้ได้3รอบนะครับแต่ถ้าเป็นไปได้คือมีพวกปุ๋ยเกรดมีฮอร์โมนนะครับมีสารตัวนี้ที่ช่วยในเรื่องของการฉีดเข้าทางใบนะครับ ทางดินเราให้แล้วเราเอาทางใบช่วยนะครับเขาก็จะยืดออกไปอีกนะครับแล้วรอบนี้ต้อมใส่ปุ๋ยของลุงตี่นะครับเดี๋ยวมาติดตามผลงานเลย เป็นปุ๋ยที่มีธาตุไนโตรเจนฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมครบนะครับทั้งหมดเลยนะครับเป็นธาตุรองเคมีนะครับก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนึงให้ได้ประมาณสัก 4-5 วัน นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะเขียวขึ้นมานะครับ ก็วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ทางช่องต้อมดื้อ Cnnaɛl ด้วยนะ ส่วนที่พี่น้องๆท่านไหนนะครับ สนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากแตกกอนะครับ ใบเขียวใบตั้ง หรือจะเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยนะครับ หรือจะเกี่ยวกับเรื่องของพันธุ์ข้าวที่ต้อมได้นำมาหว่านนะครับ ติดต่อสอบถามทางช่องทางต้อมดื้อ Cnnaɛl ได้เลย หรือเข้าไปหาลุงเขาได้เลยครับ ในช่องทางของ YouTube นะครับ ช่องลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตร แล้วก็มีอีกหนึ่งช่องนะครับ สาวน้อยเกษตรตอง8นะครับ 0994199366 0994199366